ใครเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต และช่วงเวลาวันเวลาขณะที่เสียชีวิตน่าจะประมาณไหน
ครับ
จะบอกอะไรบ้างครับ จะบอกว่าคนที่เกี่ยวข้องเหล่านั้นเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องมากน้อยเพียงใดยกตัวอย่างเช่นเสี่ยสอเสือเนี่ย
อืม
ช่วงวันเวลาขณะเกิดเหตุ
อืม
ใกล้ชิดเวลาที่คุณแตงโมเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
อยู่ไหน
อยู่ไหน
อืม
หรือ มีความเกี่ยวข้องรู้จัก กับสมมตินะครับ คุณกติก หรือคนบนเรือ
อืม
หรือคนใกล้ชิดคนบนเรือหรือไม่
อ่ามันโยงโยงกันเหมือนเหมือนที่ขออนุญาตนะฮะเหมือนที่บางครั้งเราเห็นในหนังแล้วเขาโยง ไขว้ๆกันไปบนกระดานว่าอ่าแล้วมันโยงโยงกันอย่างเงี้ย
ครับ คือปกติแนวทางการสืบสวนตำรวจเนี่ย
ครับ
เขาจะทำชาร์จอยู่แล้วครับ
อ่าทำชาร์ต
ว่าใครเกี่ยวข้องเชื่อมโยงอะไรกับใคร โดยเฉพาะในคดีสำคัญคดีฆาตกรรมคดียาเสพติดเนี่ย
ครับ
จากความเชื่อมโยงเหล่านี้ทั้งหมด แต่อย่างที่เรียนไปคือผมเนี่ยไม่ทราบว่าคือคือตอนนั้นเนี่ยเขาคงทำอะครับ เพียงแต่ว่าเขาทำโยงไปถึงใครอะไรเงี้ยบ้าง
อืม
ประเด็นหลักๆอยู่นี้ครับ การสืบสวนสอบสวนเนี่ยหนึ่ง ขึ้นอยู่กับผู้เชี่ยวชาญความชำนาญการทักษะประสบการณ์ของผู้ทำคดีณขณะนั้น
ครับ
สอง ปัจจัยแทรกซ้อนอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องไหม จึงทำให้อันอันที่หนึ่งข้อหนึ่งเนี่ย ไม่สามารถดำเนินการเป็นไปตาม ทิศทางที่ถูกต้องตามแนวทางที่ควรจะเป็นเท่าที่ควร
ครับอืม
หรือสาม
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องของการความขาดทักษะความชำนาญประสบการณ์หรือพยานหลักฐานที่ไม่เพียงพอ
อืม
ของในคดีนั้นๆอ่ะตอนนี้มาดูแล้ว หนึ่งหรือสองหรือสาม
อืม
ถูกไหมครับ
ครับก็ก็พูดยากเนาะว่าจะหนึ่งหรือสองหรือสามมันอาจจะอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะฮะแต่ที่ตอนนี้อย่างเช่นทางถ้ามองว่า ดี เอส ไอ เขาตั้งตั้งมุมไว้อันแรกเลยคือดูว่ามีการบิดเบือนหรือเปล่านะครับแต่วันก่อนก็มีการคุยกับคุณหญิงคุณหญิงหมอพรทิพย์นะฮะคุณหญิงก็พูดบอกว่ามันมันจะยากตรงตีความว่าบิดเบือนเนี่ยยังไงเนื่องจากว่า
ครับ
ในบางกระบวนการมันไม่ได้มีมันไม่ได้มีการระบุเอาไว้ชัดมากว่าต้อง หนึ่งถึงสิบแล้วต้องทำครบ
อ่าตัวนี้เคสนี้อย่างนี้ครับ อันนี้ชัดครับตรงนี้ครับ
ครับ
ชัดตรงที่ข้อมูลจากตำรวจ
อืม
แตกต่างกับข้อมูลของท่านอาจารย์ปานเทพที่พูด เทียบเคียงเวลาถูกไหมครับ
ครับ
ท่านอาจารย์ปานเทพเมื่อสักครู่ที่มีการเข้ามาในไลฟ์ช่วงแรกนะ
อืม
ท่านบอกว่าจากการตรวจสอบโดยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น จี พี เอส ของเรือ
อืม
หรือคลิปถ้ามีตามนั้นจริงอะ
อืม
ที่อยู่ในโทรศัพท์ของคุณแตงโม
อืม
พบว่ามีการเปิดเป็น flight mode อยู่ด้วยสามชั่วโมง
ครับ
อ้าวตรงนี้ชัดตรงที่ ถ้าตรงนี้พิสูจน์ว่าจริง
อืม
แสดงว่าข้อมูลหลักฐานของการสืบสวนตอนนั้น มีหรือไม่
อืม
ถูกไหมครับปกติเนี่ยคนตายคนเนี่ย จะมีการโยงแล้วคนนี้คือใคร
อืม
คนที่เกี่ยวข้อง มีไหมคนรักคนรอบข้างศัตรูคู่อาฆาตคู่ขัดแย้งธุรกิจมีไหม
อืมอืม
ตรงนี้ใช้ตำรวจคำไปได้
อืม
ถ้าไม่มีอายุประมาณนี้ น่าจะมีใครหมายปองไหมสมมตินะครับหรือน่าจะมีศัตรูไหมหรือเป็นใครนะครับ
อืม ครับผม
ตรงนี้ก็จะทำให้เห็นความเชื่อมโยงได้เพราะฉะนั้น ตรงนี้ยกวกกลับมาที่ทางคุณอันถามเมื่อสักครู่ว่ากระบวนการที่ต้องทำหนึ่งถึงสิบเนี่ยใช่แต่พอดีหลักฐานณขณะเนี้ย
อืม
ทางวิทยาศาสตร์ที่ท่านอาจารย์ปานเทพบอกเนี่ย ขัดแย้ง
อืม
กันกับพยานหลักฐานในช่วงแรกในการสอบสวนของตำรวจนะฮะไม่ใช่ช่วงแรก ในทางคดีที่ตำรวจมีการแถลงไปนะครับ
ครับคือคือถ้าสมมติถ้าถามอ่านนะ
ครับ
อ่ะแต่นี้เป็นความรู้สึกหรือความคิดเห็นผมนะฮะซึ่งมันอาจจะไม่ไม่ได้มีคุณค่าในทางคดีแต่ในความคิดเห็นผมผมก็รู้สึกว่าอ้าวก็ถ้าสืบกันแทบตายอ่ะ โทรศัพท์ยังไม่เคยอยู่ในประเทศไทยเลยไปอยู่ที่ต่างประเทศต้องนาน
คือจริงๆต้องเรียนว่าเท่าที่ผมติดตามข่าวเนี่ยเหมือนกับช่วงแรกเนี่ย
มันอยู่มาพักหนึ่งไหมฮะ
ครับแล้วก็ตำรวจก็ได้โทรศัพท์มาด้วยนะครับ
อ่าเขาบอกว่าก็อยู่กับตำรวจมาเจ็ดสิบห้าวัน
ใช่ครับอยู่กับตำรวจแล้วแล้วผมเชื่อว่าตำรวจก็คงเช็คทุกอย่างครับ
อ่า อืมอืมอืม
เช็คทุกอย่าง อ่าหลังจากนั้นก็ทราบว่าตำรวจก็คืนให้กับทางคุณแม่ไป
ครับ
ส่วนทางคุณแม่จะไปยังไงต่อเนี่ยเราเราไม่ทราบแล้วนะครับ
ครับ แล้วถ้าสมมติว่าอ่ะเจ็ดสิบห้าวันนั้นตำรวจเจอ ก้อนนี้สมมตินะอ่าแต่ณวันนี้ อ่าผ่านบางแจ็คผ่านอะไรทั้งทุกอย่างแล้วพอเอากลับมาอีกทีเจออีกก้อนหนึ่งอย่างนี้เราจะถือว่าที่ผ่านมาทำไมไม่เจอเป็นความผิดคุณไหมหรือว่ามันไม่ได้ฮะ
ก็ก็อย่างที่เรียนไปครับว่า เวลาตัวตำรวจได้มาเนี่ยนะครับ เขาจะมีเช็คเขามีระบบเทคนิคในการเช็คก่อนว่าข้อมูลในโทรศัพท์มีอะไรบ้าง
ครับ
ดูดออกมา
อืม
แล้วถึงแม้จะมีการดัดแปลงแก้ไขเนี่ยทางเทคนิคเนี่ยสามารถพิสูจน์อีกนะครับ
อืมอืมอืม
อย่างที่เราทราบมันเดียว iPhone ในเวลาถ่ายสมมตินะครับยกตัวอย่าง
ครับ
ถ่ายภาพเนี่ย
อืม
ก็สามารถเช็คได้นะครับ
ครับ
วันเวลาและสถานที่ถูกไหมครับถ้าเปิดโดยเฉพาะแชร์ location ไว้นะครับ
ครับผม